สวัสดีครับ ผมนายธราดล ปานิพลกังครับ รหัส EE 62172310459-0 ครับผม วันนี้จะมานำเสนอรายงานที่ 1 ครับ เรื่องกฏของโอห์ม วงจรอนุกรมและวงจรขนานครับผม วงจรอนุกรมคือการนำโหลดมาต่อเรียงกัน โดยให้ปลายของโหลดตัวแรกต่อกับปลายของโหลดตัวถัดไป หรืออีกนัยหนึ่งหมายถึงการนำโหลดตั้งแต่ 2 ตัวมาต่อเรียงกันไปเป็นแบบอันดับครับทำให้กระแสไหลไปในทางทิศทางเดียวกันครับ 2 วงจรขนานคือการนำโหลดมาต่อขนานกันหรือต่อคร่อมกันตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไป โดยนำจุดต่อของปลายทั้งสองข้างของโหลดแต่ละตัวมาต่อรวมกันครับ และ 3 วงจรผสมคือการนำโหลดมาต่ออนุกรมและขนานรวมกันภายในวงจรเดียวกันครับ ผมจะมาสาธิตวิธีการคำนวณค่าของทั้ง 3 วงจรครับในโปรแกรม PSpice ครับผม ขั้นตอนแรกเปิดมาที่โปรแกรม PSpice ครับ หน้านี้ครับผม แล้วกด Ctrl G ครับ เพื่อเลือกอุปกรณ์ เลือกอันแรกจะเป็นแรงจ่ายนะครับ VS ครับผม VSRC ครับ ดับเบิลคลิกแล้วกดวางครับผม แล้วดับเบิลคลิกไปที่อีกแรงจ่ายทีนึงครับ เพื่อเลือกเป็นกระแสตรงหรือกระแสสลับก็ได้นะครับ แต่วงจรที่ออกแบบเป็นกระแสตรงครับ แรงจ่ายที่กำหนดคือ 10 โวลต์ครับ กด Save Change Display และกดโอเคครับผม ค่าจะแสดงออกมาข้างหน้าเลยครับ และกด Ctrl G เหมือนเดิมครับผม แล้วก็พิมพ์ R ครับ เพื่อเลือกตัวต้านทาน ดับเบิลคลิกวงจรอนุกรมครับผม R 3 ตัว วาง 3 ตัวครับ และกด Ctrl G เหมือนเดิมครับผม พิมพ์ A D ครับ A G N D จะเป็นกาวครับผม กดวางเลยครับ แล้วก็ตั้งค่าตัวต้านทานตัวที่ 1 ครับผม ค่าที่กำหนดมาเป็น 20 โอห์มครับ กด Enter ตัวที่ 2 จะเป็น 30 ครับ ตัวที่ 3 นี่ 110 กด Enter ครับ แล้วกดดินสอตัวนี้ครับ เพื่อเชื่อมต่อวงจรครับ จะได้หน้าตาอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาลองรันดูครับ กดไปที่ Simulate ครับผม ค่าจะขึ้นมาตรงหน้าจอเลยนะครับ ทีนี้วงจรอนุกรมที่เพิ่งวาดรูปไปเมื่อกี้ กระแสจะเท่ากันหมดครับ เป็นคุณสมบัติของวงจรอนุกรมครับ แล้วก็แรงดันตก เราจะเอาตัวนี้ครับ 10 โวลต์ มาลบกับ 8.667 โวลต์นะผม จะได้เท่ากับ 1.34 ครับผม นี่คือ 1.34 คือ แรงดันตกคร่อมในตัวต้านทานครับ ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 นี่จะเอา 8.667 ครับผมโวลต์ไปลบกับ 6.667 โวลต์นะผม จะได้เท่ากับ 2.01 ครับ จะเป็นแรงดันตกคร่อม R ตัวที่ 2 และแรงดันตกคร่อม R ตัวที่ 3 จะได้เท่ากับ 6.667 ครับ เป็นตัวสุดท้าย แล้วมาดูอีก 2 วงจรครับ วงจรที่ 2 จะเป็นวงจรขนานครับ วงจรขนานคุณสมบัติคือ แรงดันจะเท่ากันทั้งวงจรครับผม ได้เท่ากับ 11 โวลต์นะครับ แล้วก็กระแสที่ไหลผ่านตัวต้านทานตัวที่ 1 จะได้เท่ากับ 110 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวที่ 2 นี่ 50 มิลลิแอมป์ตัวที่ 3 110 มิลลิแอมป์เหมือนกันครับ กระแสรวมทั้งวงจรจะได้เท่ากับ 270 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวที่ 3 คือวงจรผสมครับผม วงจรผสมนี่ แรงกระแสที่ไหลผ่านตัวต้านทานตัวที่ 1 จะได้เท่ากับ 115.17 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวที่ 2 จะได้ 103.45 มิลลิแอมป์ครับ แล้วตัวที่ 3 จะได้ 51.72 มิลลิแอมป์ครับผม แล้วก็แรงดันที่ตกคร่อมตัวต้านทานตัวแรกนะครับ เขาจะเอา 15 โวลต์ตรงนี้ครับมาลบกับ 10.35 โวลต์ จะได้เท่ากับ 4.655 ครับผม เป็นแรงดันตกคร่อม R ตัวที่ 1 แล้วแรงดันตกคร่อม R ตัวที่ 2 กับ 3 ครับ จะได้เท่ากับ 10.35 ครับ การนำเสนอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ